สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวแบบจัดเต็มทั้งสเปคความสามารถราคาและความคุ้มค่าทุกมุมมองถ้าคุณรักในสองล้อที่นี่คือบ้านของคุณอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับรถครอบครัวรุ่นฮิตในตำนานรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Honda กับ 2025 honda wave 110 รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังจะวางจำหน่ายในประเทศไทยซึ่งรุ่นนี้นับเป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมสูงสุดตลอดกาลด้วยความประหยัดความทนทานและดีไซน์ที่เข้าถึงทุกกลุ่มผู้ใช้ ปี 2025 Honda ได้อัปเกรดหอลายจุดเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ในยุคใหม่มากยิ่งขึ้น มาเริ่มกันที่ภาพรวมของตัวรถกันก่อนเลย Honda Wave 110 รุ่นปี 2025 ยังคงไว้ซึ่งดีไซน์ที่เรียบง่าย ใช้งานได้จริงเน้นความคล่องตัวในเมืองและความทนทานในการใช้งานประจำวันดีไซน์ไฟหน้าแบบใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัยมากขึ้น พร้อมระบบไฟเลดทั้งคันที่ช่วยประหยัดพลังงานและเพิ่มความสว่างในตอนกลางคืนมากขึ้น ไฟท้ายถูกปรับให้มีความเฉียบคมกว่าเดิม เสริมความรู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เรือนไมล์แบบอนาล็อกผสมดิจิทัล แสดงผลชัดเจนทั้งความเร็วระดับน้ำมันและตำแหน่งเกียร์พร้อมสัญลักษณ์เตือนต่างๆอย่างครบถ้วนเบาะนั่งดีไซน์ใหม่เพื่อความสบายในการขับขี่ทั้งผู้ขับและผู้ซ้อนเฟรมของตัวรถยังคงเป็นแบบ backbone ที่มีความแข็งแรงและทนทานเหมือนเดิม แต่มีการปรับจูนใหม่ให้มีน้ำหนักเบาลง ช่วยให้ควบคุมรถได้ดีขึ้นโดยเฉพาะในขณะขับขี่ด้วยความเร็วต่ำในเมือง เครื่องยนต์ของ Honda Wave 110 ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์ 4 จังหวะขนาด 109.5 ซีซี ระบบหัวฉีด PGM-FI ที่ได้รับการปรับปรุงให้ฉีดจ่ายน้ำมันได้แม่นยำยิ่งขึ้น ส่งผลให้การประหยัดน้ำมันดียิ่งขึ้นอีกระดับอัตราการใช้น้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 63 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากในกลุ่มรถครอบครัว ระบายความร้อนด้วยอากาศระบบเกียร์แบบธรรมดา 4 ระดับพร้อมคลัตช์แบบเปียกหลายแผ่นที่ใช้งานง่ายแม้จะเป็นมือใหม่ ระบบสตาร์ทมีทั้งแบบมือและแบบเท้า ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกแบบลูกสูบเดียว ส่วนเบรกหลังยังคงเป็นแบบดรัมเบรกซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังคู่ที่สามารถรองรับน้ำหนักได้ดีแม้จะบรรทุกของหรือมีผู้ซ้อนท้าย น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 97 กิโลกรัม ทำให้ควบคุมง่ายเหมาะกับทั้งผู้หญิงและผู้ชายในทุกช่วงอายุ ล้อเป็นแบบล้อซี่ลวดหรือแม็กขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกโดยล้อซี่ลวดจะมีน้ำหนักเบาและราคาถูกกว่ารุ่นแม็กที่เน้นความแข็งแรงและภาพลักษณ์ที่ทันสมัยปีนี้ Honda Wave 110 มีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่นย่อยได้แก่รุ่นสตาร์ทเท้าและรุ่นสตาร์ทมือ โดยรุ่นเริ่มต้นราคาประมาณ 37,400 บาท ส่วนรุ่นสตาร์ทมือพร้อมล้อแม็ก ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 41,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้สำหรับคนไทยทุกระดับ Honda ยังมีการปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่ให้รองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E20 อย่างสมบูรณ์ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงให้กับผู้ใช้ได้อีกด้วย ความสามารถในการใช้งานก็ถือว่าโดดเด่นมาก เพราะ Honda Wave 110 เป็นรถที่ขับง่ายประหยัดน้ำมันดูแลรักษาง่ายมีศูนย์บริการทั่วประเทศอะไหล่หาง่าย และราคาถูกจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนไทยถึงเลือกใช้งานรุ่นนี้กันอย่างต่อเนื่อง และในปี 2025 นี้ Honda ยังเพิ่มความสดใหม่ด้วยสีใหม่ทั้งหมด 4 สีได้แก่สีแดงดำสีฟ้าดำสีขาวน้ำเงิน และสีดำล้วนที่มีลวดลายสติกเกอร์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัย สไตล์คนรุ่นใหม่หรือคนทำงานก็สามารถใช้ได้อย่างเหมาะสม และที่น่าสนใจคือ Honda Wave 110 ปี 2025 ยังเน้นเรื่องการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ผ่านการรับรองมาตรฐานไอเสีย EURO 5 ทำให้ปล่อยมลพิษน้อยกว่าเดิมช่วยลดภาระต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญอย่างมาก และไม่เพียงแค่เรื่องเครื่องยนต์หรือการประหยัดน้ำมันเท่านั้น จุดขายอีกหนึ่งอย่างของ Honda Wave 110 ก็คืออัตราการบำรุงรักษาที่ต่ำมาก รอบการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องยาวขึ้น คุณสามารถขี่ได้เกือบ1,000 กิโลก่อนจะต้องเข้าศูนย์ อีกทั้งการเปลี่ยนอะไหล่พื้นฐานเช่นยาง หลอดไฟผ้าเบรกก็สามารถหาซื้อได้ง่ายตามร้านทั่วไป มีราคาที่เป็นมิตรกับกระเป๋าสตางค์ ขี่ใช้งานทุกวันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย Honda ยังให้การรับประกันตัวรถสูงสุด 3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตร ทำให้ผู้ใช้มั่นใจในคุณภาพและการดูแลหลังการขาย สำหรับคนที่ต้องการรถไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะไปเรียนไปทำงานหรือขี่ส่งของเวฟ 110 คือคำตอบที่ตรงใจที่สุดความประหยัดทนทานและง่ายต่อการขับขี่คือจุดเด่นที่หาได้ยากในรถระดับเริ่มต้น และหากคุณเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มหัดขี่ หรือพ่อแม่ที่ต้องการหารถให้ลูกใช้ขี่ไปเรียน Honda Wave 110 ปี 2025 คือตัวเลือกที่คุณควรพิจารณาอย่างจริงจัง เพราะไม่เพียงแต่จะดูแลรักษาง่าย แต่ยังมีมาตรฐานความปลอดภัยที่ไว้ใจได้ รวมถึงค่าบำรุงรักษาที่ไม่สร้างภาระในระยะยาว ความคล่องตัวในการใช้งานในเมืองถือว่าดีเยี่ยม สามารถลัดเลาะในซอยได้สะดวกขี่ในพื้นที่แคบหรือรถติดก็ไม่มีปัญหา บวกกับน้ำหนักรถที่เบาทำให้สามารถจอดและเข็นได้ง่าย แม้ในพื้นที่จำกัดช่องเก็บของใต้เบาะสามารถเก็บของขนาดเล็ก เช่นเสื้อกันฝนหรือเอกสารเล็กๆได้ โดยรวมถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป ถึงแม้จะไม่ใหญ่เท่ารุ่นสกูปปี้หรือคลิกแต่ก็ตอบโจทย์สำหรับรถในกลุ่มนี้ จุดเด่นอีกอย่างคือค่าภาษีและประกันภัยที่ถูกมาก เพราะอยู่ในกลุ่มรถต่ำกว่า 110 ซีซีทำให้ค่าใช้จ่ายรายปีน้อยผู้ใช้สามารถต่อภาษีและประกันได้ในราคาประหยัด เหมาะกับผู้มีงบน้อยหรือผู้ที่ต้องการใช้งานโดยไม่ต้องวุ่นวายกับค่าใช้จ่ายแฝง Honda